เป็นเย็นเพื่อน
โอ้พ่อจ๋า พ่อจ๋าเห็นน้องไหมคะที่จ๋าอยากให้มันนี้ที่เป็นน้องอยู่
โอ
เนาะ
้
โอ้ยเขากำลังเลี้ยงนมอยู่เขาจะเป็น
เขา พอไปจ๋ากันหยอกผู้มิ่นอยู่
คนขายนม
ที่เป็นไม่ขาขายนม
โอ้ยพอเรื่องโกนหนวด อุ้ยกุ๊กกุ้ยกุ๊กกุ๊กกุ้ยให้พอนอนน้ำแน่ลูกละ
พี่จ๋ารีวิวไหมจ๋า
ครับรีวิวไปเลยครับ
เนาะเขาจะรีวิวเนาะ
วันนี้
โอเคพี่นาคินพร้อมยังลูก
ขี้ดินเห็นบ่ขวดบ่น่ะ
พร้อมยัง สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยครับกล้องมาแล้วครับพร้อมครับแสงสีเสียงครับ พร้อมยัง
โอ้เย็นจังเลยตรงนี้เปิดแอร์เหรอ
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังเปิดแอร์ครับนู่นแอร์อยู่ตรงนู้นครับ เปิดแอร์ครับแอร์เคลื่อนที่ครับ
น้องอย่าเฮียสิลูก นี่ครับ
ไม่ใช่พัดลมไอน้ำนะครับแอร์เคลื่อนที่ครับ
อ้าวอ้าวอ้าวลืมจากเฮียนะ
พร้อมหรือยังแม่จะปิดกล้องแล้วนะถ้านาคินไม่สวัสดีครับอ่ะ
อะไร อะอะไร อะไร มันเป็น
<laughs> อ่ะสวัสดีครับก่อนเร็ว อ่ะปิดแล้วงั้นอ่ะนาคินไม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้กับหน้าพึ่ง
พ่อภูกับแม่พึ่งอุ้ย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 ภูมินสวัสดีครับอ่ะสวัสดีครับทำไงลูก
โอ้ยพ่อผมไปพึ่งเนี่ย สวัสดีครับทำไงลูก
ไอ้หยอกหยอกหยอก
สวัสดีครับทำไงครับ
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บัเร็วเร็วเดี๋ยวทักเฮ็ดคือพอนี่บอกเดี๋ยว
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
มันก็บอกมันบอก
ับ
ับ
ว่าย่ามันสิเฮ็ดน่ะ
นี่
มาสวัสดีอีแม่ค้าขายบักม่วงที่หมอนั่นเลยย่อ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมารีวิวกล่องนมโรงเรียน
เออ
แล้วเขาก็จะไปกวนกันครับ
รีวิวกันไปนะลูกพ่อจะนอนแล้ว
นั่นนั่น
อุ้ย
นาคินคือบ่ให้น้องเล่นน้ำลูก
มานอนมานอน
อาจจะมารีวิวอะไรรีวิวอะไร
โทรศัพท์พ่อไปไหนวะ
1 2 3 4 5 6 7 8
พ่อโทรศัพท์พ่อ
อะไรคือแปดนมอะไร
นมกล่องโรงเรียน
นมกล่องโรงเรียนอร่อยไหมลูก เอามาจากไหนครับ
ทำเองพี่ผู้เอามา
พี่ภูเอามายังไงแม่ดอนเอามา
ของมันกินหมดแล้ว
บ่
ของพี่ผู้ครับ
อ๋อนาคินกินหมดแล้วนะเอาในของพี่ชมพู่โอเค อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
เขาเรียก
ไหนท่องกอไก่ถึงฮอลูกให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยแล้ว
ก็ไอ้กอไก่
ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านา
ก็ทนถึงใจก็ละกันข้างขางูใจค่ะ
จอจานใช้ดี
เพราะสิ่งที่
แม่นกยังบอก
เราทางวิ่งหนี
จะโซ่ได้พี่ทักแค่คู่กันจะยิงสาพา
ตะโซ่หน้าที่ตะเทคู่กัน ถ้ายิงโสภา
ลุทนาเสือพันบอบตักอ่อนหัน
สดาเสือพันตะตะตะหนีนะ ตะทางข้างนั้นเรา
อาหารเธอมาแล้วมา
ตะนั้น เธอหน้าตาเราไม่เข้าเดินย่าง ไม่มอง ตั้งนี้มนก็เต่าล้างทุ่งกระทุงแบกขนพระทหารอดทน
เข้ามาลูกเข้ามาเข้ามามานอน
คน
พระทนคนนิยม
ถ้าทงคนนิยม
อนุขว
นานูขอไข่เอาไปบ้านครับผม
คอยเอาใบไม้พัดชม พอปลาตากลม
ปะปา ตาคม
พอพึ่งทำรัง
ทำดำ
พอฝาทนทาน
พาทงทา
พอพานวางตั้ง
วางตั้ง
พอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยว
เอาท่องต่อสิลูก
เที่ยวใหญ่
ใหญ่ รอเรือพายไปรองูไต่ราว
ภูมิน วาย ลืมกันละตัวนี้เอาหัวนอน
พอแหวนลงยาสอสลาเงียบ
เงาใสสีหนวดยาวและเสือดาวหยองบ้าหีบใส่ผ้าดูดูดาผ้าไปหยอบ่
สอฤาษีหนวดยาวพระเสือดาวขนอง พระหีบใส่ผ้าดอจุฬาผ้าพยอ พออ่างเนืองรออนโพกตาโ
เงืองางก็บ่ ตาตา
เย้ตบมือหน่อยเก่ง่จังเลย
ต เย
เอาวันนี้กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน
เอา ลูกมาจนใหญ่ไม่มีน้องโลก ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบให้ตาเจี๊ยบ
ลูกร้องเจ็บเจี๊ย ลูกร้องเจ็บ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 ทำมาหากินตามภาษาไก่โอ้
เก่งมากเลยเมื่อยแท่นแถ่เนาะว่า
เย
ถ้าช้างวิ่งหนีถ้าโซ่ดอน
สัน
เขาอยากให้ตบมือ
ช้างช้างช้างยังเคยเห็นช้าง
น้องเคยเห็นช่างหรือเปล่า
ช้างไม่ต้องจะบอกช้างช้างช้างเราเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันโตโตไม่พอจมูกยาวๆหูแต่ยังไม่หูไม่ตาหางยาวเอาบ้า
โอเคเมนกอย่าบอก
ไปใส่
ป๊าปะ
ช้าง
เพื่อน นะมีหูมีตาหางยาว
กราบกราบสิกราบกราบสิ เขาอยากให้เว้ากอไก่อีก
กอเอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเรา
ก็ ไง
เวลามึงอย่าเกิดมาเกิดหลายอ่ะ
ขอควายเข้านา
<laughs>
เขาเว่าน้ำบ่หูเรื่อง
เขาอยากให้ลองกอไก่
เป็นจังไดพ่อบ่เข้าใจลูก
ไม่ต้องขอวันนี้เราจะมารีวิว
พอคนถึงขังกอละกัง
เสือ ตัวใหญ่
อุ้ย
ข้าง
เลย
วันนี้เราจะมารีวิวเสือตัวใหญ่เลย
ฟ้า ก็งูไก่กา
เพราะมันขาแน่
จอจางใจ
อุ้ยมันขาดแล้วไอ้
จะทิ้งตีดิง
มันขาดแล้ว
จอจางวิ่งอย่าไปดึงลูกอย่าไปดึง
อย่าไปดึงออกลูกน้องสิไปดึงน้ำเร็วๆ เร็วๆอย่าไปดึงออกลูกละ เดี๋ยวค่อยเงียบเดี๋ยวค่อยเงียบ
ไม่บอกโทรศัพท์ไปใส่บ่
ให้น้องเล่นน้ำในลูก น่ะน่ะ
ว้าวตัวห่วยเนาะวันนี้
เดี๋ยวก็ตีกันเดี๋ยวมัน <laughs> น่ารักจริงๆเลยลูกฉัน นะภูมิน
บ้างเดี๋ยวผู้ชมกับผู้นี่มันยกจอได้ด้วย
โอ้มันยกย่อ
มันยกจอได้เห็นไหม ลองเบิ่ง
<laughs> น้องก็ยิ้มให้เซยไอ้ก็ไม่รู้เรื่อง
เลย เลย
โอ้ยมวน
เบิ้ง
ภูมินมวน เอามาพิงแม่ให้อย่างลูกไปนอนไปไอ้เอาเขาไปพิงแน่เขาอยากพิงเนี่ย เรานั่งมิวสิกวิดีโออยู่เนี่ยไปลูกไปไปนอน
พอหาโทรศัพท์ก่อนมันอยู่ไสวะ
โอ้ อีนี้
เบิ่งเบิ่งจะเฮ็ด
เนี่ยด่าเนี่ย
แย่ครับพวกหมา
ดื้อขึ้นอย่างนี้เด้อ
มันยกย่อครับ
นมอะไรครับ
นุ่งเดี๋ยวพี่พูดครับ
นมโรงเรียนพี่ผู้ครับรถอะไรครับเนี่ยรถอะไรครับ ทำไมมันเหลือแต่ซากงี้ล่ะลูก <laughs> ทำไมมันเหลือแต่หัว ตัวรถไปไหนลูก เพื่อนเพื่อน เขาว่าอยู่ผู้เดียวเขา
เบิ้ง นี่เปิดไม่ได้ครับ
ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
เบิ้ง
ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
มันไม่เป็นเบิ้งอย่าเอานั่นไป นี่ครับ มันเปิดไม่ได้ครับมันเป็นของปลอม
มันเป็นของปลอม อ๋อเป็นของปลอม
ที่แค่เป็นของปลอมตัวนี้ไม่เป็นของปลอมครับเป็นของดี
อ๋อ พอหรือยังลูกแม่เหนื่อยแล้ว
หน่อย
ต้องพูดเพราะๆนะครับแม่ถึงจะตั้งกล้องไลฟ์สดให้โอเคไหม
นี่ครับ มันยกเลิกได้
โอ้มันยกย่อใหญ่ <laughs> ว่าถัง
นี่
เก่งมากเลย
มันยกเลิก
อันนี้ทำอะไรเนี่ยฮะ ดูกอไก่ ไอ้
นี่ครับ วันนี้ มันยกเลิกจากพี่น้องจ้ะพี่น้องจ้ะ
เบิ้งนิ้วเขาสังเกตนิ้วนะคะ
พี่น้องจ้ะ หันหน้านี้
เออ
หันหน้านี้ไม่ได้ นี่ครับนี่มันยกเลิกจริงๆดี
ต้องหัน โอ้มันลกยอดจังชี่เลยเนี่ย
อ้าว
เอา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 
ติดลมแล้วครับ นี่นะ ว่ากันมันจะเป็นยังไงมันไม่ยกเลิก
<laughs> อันนี้ทำอะไรกัน
กอไก่ลูกกอไก่ครับ
ฮะ
พี่น้องพี่น้องมา
ดูกอไก่ครับ ครับ
มันจริงยกย้อน
โอ้โอ้มันจะยกย่อ
พี่น้องมา
<laughs> โอ้ยมันยกล้อ มันจะยกย่อ
ยกยก นี่ออก
เฮ็ดอย่างนั้น
ออกไปมึงออกไปกูจะตีมึงตายนะ
เว่าบ่มวนเลยเว่าบ่มวนเลย
บอยไม่ยินเลยหนักกัน
นั่นแหละนะคิดต้องว่ามันมวนแม่จังสิไล่สดให้ ครับก่อน
ครับ
โอเค ขอโทษครับด้วยพูดไม่พอครับ ขอโทษแม่นกนี่ไม่ต้องไปโทษ <laughs> ไปยกขอโทษ ไปขอโทษเสือ ต่อไปนี้นะคิดต้องพูดเพราะๆนะครับ ครับก่อน
ครับ เนี่ย ไม่
เขานอนนับคอเขาเบิ่งโทรศัพท์
แม่นกมาเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
นี่ เอาโทรศัพท์มานี่เร็ว
โอ้ยลูกชายกูกะได ลูกชายกูให้ตะไลสดเนาะ พ่อย่างพ่อย่าง สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
ม
<laughs> โอ้ท่านจบอ่ะเฮ็ดจังไดอ่ะ
ปิ้ง
อืม
มันยกโย
โอ้มันยกย่อ
มันยกยก
ไปนอนได้แล้วแม่ง่วงแล้วลูก อ๋อแม่ง่วงแล้วแม่ แม่ง่วงแล้ว
มันยกยกทำกิน